สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ Story of Love นะ ซีรีส์ประจำวันพระมากันอีกแล้วนะ วันพระวันนี้ค่ะ อยู่ในช่วงคเนศจตุรถีพอดีเลยนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนะ ตอนตอนที่เปิ้ลทำคลิปเลยเนี่ย ก็จะเป็น energy นะ ช่วงวันคเนศจตุรถีเลย เพราะฉะนั้นสำหรับไพ่ที่เปิ้ลจะเอามาใช้ก็เลยเป็นไพ่พระพิฆเนศค่ะ อ่า อันนี้กากาอ่า Ganeshian Village นะคะ Copper ค่ะ เวอร์ชั่นที่เป็นแบบว่าเหมือนแบบไม่ผ่าน คิว ซี เนอะเออมันก็จะมีความแบบเปิ้ลก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างอะไรกันยังไงบ้างเนอะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอามาเปิดให้ดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงมงคลมงคลแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตอนอธิษฐานจิตเปิดไพ่เนี่ยก็ขอพลังงานบวกๆให้กับทุกคนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ Story of Love เป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนเข้ามาฟังสนุกๆค่ะว่ามันเป็นเรื่องราวความรักของคุณหรือเปล่า อาจจะตรงในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ถ้าคุณฟังแล้วคุณชอบวิธีการอ่านเนาะถึงแม้ว่าเรื่องราวความรักจะไม่ตรงกับคุณก็ตามเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบสอง ค่ะ เปิ้ลจะใช้ไพ่แต่ละ อี พี คนละสำรับกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วชอบเนี่ย คุณลองไปดู อี พี เก่าๆก็ได้ค่ะ อาจจะมี อี พี ไหนก็ได้เนาะที่เป็นเรื่องราวความรักของคุณหวังว่าฟังเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นแนวทางเนาะฟังแล้วได้พลัง positive หรือว่าถ้าเกิดว่ามันตรงเนี่ยก็ได้แนวทาง guideline อะไรเงี้ยเปิ้ลก็สบายใจแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบกัน เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าพลังงานวันพระในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง พลังงานฝั่งของคุณหรือคนในช่องของเปิ้ลเนาะแล้วพลังงานฝั่งของใครอีกคนนึงอาจจะเป็นคู่ของคุณเจอกันหรือยังหรือยังไม่เจอหรือเป็นคู่กรณีของคุณตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy มันจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง พลังงานฝั่งของคุณนะคะ มี High Priestess ค่ะ เก้าไม้ แล้วก็ The Fool ก็ต้องบอกค่ะ เป็น energy ของการดูดวงที่แท้ทรูนะคะ แปลว่าช่วงนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ต้องพึ่งพาหมอดูหรือเปล่า หรือว่าแบบเอ่ออยากจะรู้อนาคตอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ มีเก้าไม้กับมี The Fool เนี่ย มันเป็นปัญหาเดิมๆที่บางทีอะถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณมีปัญหา คุณก็จะรู้สึกว่าเออเราแบบอยากหาทางออกโดยการดูดวง หรือว่าบางทีคุณมีเซนส์ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้แปลว่าการดูดวง แปลว่าช่วงเนี้ยคุณก็จะเซนส์แรงค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าเอออะไรมันเป็นยังไง อะไรเงี้ยด้วยเซนส์ของคุณเนาะ ถ้าคุณไม่ปิดตานะ คุณจะเห็นปัญหาค่ะ แล้วคุณจะเชื่อเซนส์ของคุณได้เนาะ คุณอยากจะแบบปลดเปลื้องพันธนาการแล้วล่ะ เก้าไม้มันเหมือนมันเหนื่อยเนาะ อยากจะไปเที่ยว อยากจะแบบเออว่างพักจากการงาน บางคนทำงานเยอะงานยุ่งแล้วก็เหนื่อยมากๆอะไรอย่างงี้เนาะ อยากจะพักเบรกไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์อะ ก็อยากจะปล่อยวาง คือตอนเนี้ยมันเหมือนวางไม่ค่อยได้เนาะ แล้วแบบ อยากจะปล่อยวางแล้วไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทำอะไรก็ได้ที่แบบเออไม่ได้สนใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงขอมีความสุขอะไรเงี้ยเนาะเป็น The Fool แบบนี้เนาะแต่สองเหรียญขึ้นมาค่ะมันก็ยังมีบางอย่างพันธนาการคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือถ้าเป็นเรื่องความรักคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนกับว่ามันก็ตัดกันไม่ขาดเนาะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณทักเขานะถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีแต่ว่ามันเป็นความคิดถึง แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงวิธีการก็คือดูดวงหรือไม่ก็แบบว่าเออใช้เซนส์อะเนาะใช้ intuition ของคุณแบบว่าส่งไปถึงเขาคิดถึงนะเออนู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้จะทำยังไงคือมันตัดไม่ขาดเออต้องบอกแบบนี้นะใจเนี่ยนะอยากจะแบบเดินหน้าละอยากจะปลดปล่อยปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆนานาอยากจะเดินหน้าไปละแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังวนเวียนหรือว่ามันตัดไม่ขาดจริงๆอะ High Priestess มันคือมันยังมีความผูกพันอะไรกันบางอย่างนะใครโสดสนิทเลยมันก็จะมีเรื่องงานเรื่องเงินพัฒนาการคุณแบบคุณอยากไปเที่ยวคุณก็ไปไม่ได้ถ้าเกิดใครมีคู่กรณีที่มันเหนื่อยยากแล้วมันพัฒนาไม่ได้เนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะปลดเปลื้องมันแล้วอะไรเงี้ยเนาะอืมแต่มันเหนื่อยมากเออมันเห็นว่าคุณมีความรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็อาจจะต้องพึ่งพึ่งเซนส์พึ่งดวงในการแก้ปัญหาต่างๆนานาช่วงนี้การที่คุณเข้ามาดูดวงก็อาจจะช่วยฮีลคุณได้บ้างอะไรแบบนี้นะพลังงานฝั่งของเขาบ้างค่ะคิงถือไม้หกเหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญนิ่งมากนะถ้าเกิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่า คุณสองคนรู้จักกันแล้วแต่ว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์นิ่งๆค่ะเหมือนเขาก็เอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินที่ชีวิต routine อะไรของเขาก็ไม่ได้ดูไม่หือไม่อือไม่เห็นจะดู action ทำอะไรเลยปัญหามันก็เลยวนๆเหมือนเดิมค่ะมันเหมือนเราต้องเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเนาะเก้าไม้เป็นไพ่ของคนพยายามส่วนเขาเนี่ยดูแบบเฉยๆนิ่งๆก็ทำอะไรก็ทำไปไม่หือไม่อืออะไรอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะจนบางทีคุณก็เหนื่อยเลยรู้สึกว่าว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเราควรจะ move on ไปจากความสัมพันธ์นี้สักทีดีไหมมันเหนื่อยมันวนเวียนแล้วมันก็ไม่พัฒนาแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณสองคนยังไม่รู้จักกันนะเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์นี้ก็คือต่างคนต่างทำงานค่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองไปเนอะอาจจะยังไม่เจอกันก็ได้เดี๋ยวเราดูต่อค่ะว่าพลังงานไพ่วันนี้เขาอยากจะเล่าว่าคุณสองคนอะเจอกันหรือยังไหนขอดูหน่อยค่ะคุณสองคนเจอกันหรือยังคะความสัมพันธ์นี้ อือฮึ มาต่อเลยความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะคุณเหนื่อยกับอะไรเนี่ย แปดเหรียญอือฮึทำงานหาเงิน The Sun ว้าว อัศวินถือไม้ หนึ่งถ้วยว้าวโอ้เดวิล <laughs> เจ็ดดาบ โอเคห้าดาบอะคุณสองคนอ่ะอ่าหลังจากเมื่อกี้นะหลังจากที่คุณทำงานใช้ชีวิตวนเวียนนู่นนี่นั่นต่างคนต่างทำงานใช้ชีวิตของตัวเองไปก็ต้องบอกว่าอยู่ๆคุณสองคนก็เจอกันค่ะตอนนี้พลังงานคือมันเจอกันแล้วนะแต่เปิ้ลไม่รู้ว่าเจอกันก่อนหน้านี้แล้วก็กลับมากลับไป หรือว่าเพิ่งจะมาเจอกันก็เป็นไปได้ คุณทำงานหาเงินใช้ชีวิตของคุณไป แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จดีด้วย อยู่ๆก็มีคนเข้ามาหาคุณค่ะ มันมีการเริ่มต้นสายสัมพันธ์กันนะ มีอัศวินไม้แล้วก็มีหนึ่งถ้วย แปลว่าคุณกับคนคนนี้เจอเจอกันจากหน้าที่การงานได้ เพราะเนื่องจากว่าคุณใช้ชีวิตของคุณไปอะทำงานหาเงินอะไรของคุณใช่ไหมไพ่มันค่อนข้างจะเป็นในเชิงไม้เชิงเหรียญหมายถึงว่าทำงานหาเงินอะไรเงี้ยจากชื่อเสียงการแบบมีเสน่ห์ของคุณเนาะคุณอาจจะตั้งใจทำงานมากจนคุณประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีเสน่ห์อะไรต่างๆนานามันก็เลยมีคนเข้าหาคุณเป็นไปได้ในขณะที่พลังงานฝั่งของเขาอะเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะมันเป็นความแอบชอบมันใช้คำนี้เลยนะคุณอะอยู่ๆก็มีเขาเข้ามาเพราะว่าคุณมีเสน่ห์ ในขณะที่เขาก็มีความรู้สึกชอบใครบางคนแต่มันเป็นพลังงานของการที่แอบชอบเนอะเห็นไหมมี Devil กับเจ็ดดาบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเชิง เขาเรียกนะทั้งรักทั้งหลงก็แล้วกันแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เปิดเผยความรู้สึกเพราะใต้สำรับเป็นห้าดาบค่ะเปิ้ลมองว่าคุณสองคนต่างคนต่างมีอีโก้นะคือเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเพราะด้วยความลักษณะนิสัยของเขาอะทำงานหาเงินไม่หือไม่อืออย่างที่เปิ้ลบอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีความรู้สึกให้คุณเขาจะไม่แสดงออกเลยค่ะโอกาสที่เขาจะแสดงออกบอกคุณให้ชัดเจนเนี่ยมันน้อยมากมันอาจจะเป็นในเชิงพูดคุยในเชิงธุระปะปังอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเป็นอัศวินไม้เข้ามาก็จริงนะแต่มันเหมือนเป็นอัศวินไม้ในเชิงที่ถามธุระปะปังพูดคุยเรื่องการงานคุยแบบเหมือนล้อเล่นน่ะคือบางทีจะมา flirt ก็เหมือนแบบเอ๊ะล้อเล่นหรือเปล่ามันดูแบบไม่ได้จริงจังหรือว่าอะไรยังไงมันก็เลยไม่ได้เห็นความรู้สึกของกันและกันเต็มที่เนาะแต่ตัวคุณเองอะเปิ้ลว่าถ้าคุณวาง position ของตัวเองแบบนี้คือดีเพราะว่าคุณมีเสน่ห์โดดเด่นทำงานหาเงินไปเลยค่ะถ้าไม่ใช่คนคนนี้นะเดี๋ยวมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาอีกเพราะว่า The Sun น่ะมันไม่มีอะไรโดดเด่นไปกว่า Sun อีกแล้วนึกออกเปล่าคือคุณสว่างวาบในขณะที่เขาก็อาจจะเหมือนแบบคุณอาจจะเป็นคนชัดเจนสนุกสนานสว่างไสวก็ได้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขเวลาอยู่กับคุณเนาะแต่ว่าคือคุณน่ะเป็นคนที่ความต่างคือคุณเป็นคนสว่างในขณะที่เห็นไหมเขาเป็น Devil เขาเป็นเจ็ดดาบแปลว่าเขาอยู่ในที่มืดค่ะหมายความว่าเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกถ้าคุณชอบคนคนนี้คุณก็จะมีความชัดเจนในการที่แสดงออกแบบว่าสนุกสนานร่าเริงอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็คงยังไม่บอกความรู้สึกนะแต่มันเป็นในเชิง positive สนุกสนานคุยเล่นอะไรเงี้ย enjoy แบบเนี้ยกับเขาเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่เขาจะไม่พูดค่ะว่าเขาแบบรู้สึกอะไรยังไงกับคุณเนาะเออ energy ประมาณนี้นะถ้าเกิดคุณ happy กับการที่จะแบบ แสดงความสดใสก็ดีค่ะเปิ้ลคิดว่าเป็น energy ที่ดีเลยนะถึงแม้จะไม่ใช่คนคนนี้คุณไปแสดงออกถึงความสดใสร่าเริงกับคนอื่นมันก็เป็น energy บวกๆเนาะที่ทำให้คนอื่นเขามีความสุขได้เหมือนกันและยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะเขาจะเปิดเผยความรู้สึกไหมไหนมาดูซิอ่า สามถ้วย อืม สองไม้ อยู่ไกลกันหรือเปล่า สิบไม้ มันยังมีความยากลำบากเนอะเนี่ย สามดาบ อืม มันเหมือนกับถ้าเกิดคุณคาดหวังความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เปิ้ลมองว่ามันยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเคมันเป็นมากกว่าเพื่อน รู้สึกดี แต่ว่าถามว่าพัฒนาไหม ด้วยความว่าเขาเป็นคนแอบๆแบบนี้เนาะ เปิ้ลมองว่าเขาอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คิดช้าใดๆก็ตามนะ อันนี้เปิ้ลไม่อยากจะไปมองในเชิงที่ว่าเขามีคู่มีแฟนแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาชัดเนาะ แต่ว่าจากไพ่ของฝั่งคุณนะ เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุยกันมันก็ดีนะ แต่มันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวหาย มันมีความไกลกัน มันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องได้ คุณสองคนอาจจะเหมือนแบบอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือคุยบ้างหายบ้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะเป็นสิบไม้ มันก็มีภาระความรับผิดชอบของตัวคุณเองด้วยที่ทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะต่อไม่ค่อยติด อืม ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ มันเลยเหมือนแบบยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเนี่ย สามดาบเนี่ยไม่ได้แปลว่าอกหักอะไรงั้นนะ แต่เหมือนกับว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจในจังหวะเวลานี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าคุณมีอะไรต้องทำเยอะเหมือนกัน คุณรู้สึกความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย คุณมีอะไรต้องแบกการงานหน้าที่อะไรของคุณก็ยังมีความรับผิดชอบเยอะก็เป็นไปได้ เมื่อกี้คุณมีความปัง มีความประสบความสำเร็จในเรื่องการงานด้วยเนาะ มันก็แปลว่าคุณก็คงจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักอย่างเดียวหรอก คุณก็เหมือนมีแบ่งเวลาเนาะ คือความรักก็อยากมีนะ แต่ว่าเรื่องการงานมันก็เยอะเหมือนกันอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะไม่สามารถให้เวลาความรักได้เต็มที่นะ แล้วเขาล่ะ ไหนมาดูซิ The Moon อืม Judgment ว้าว เด็กถือดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคุยออนไลน์ มันมองว่านะ คือมันก็มีความคลุมเครือค่ะ ตัวเขาเองก็มีความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์นี้ มีความไม่แน่ใจ มีความเหมือนแบบ เออ ก็แบบปล่อยไหลๆไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่อยากเร่งรีบในความสัมพันธ์ เพราะตัวเขาเองก็อาจจะเหมือนแบบชอบนะ แต่เปิ้ลมองว่าเขามีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเป็นซันก็ได้ พอคุณเป็นซันเขาเป็นมูนอะ มันเหมือนกับว่า อย่างที่บอกเลยคุณสว่างสว่าง คุณอยู่ในที่ที่แบบสดใสร่าเริง พลังงาน โพสิทีฟ ในขณะที่ตัวเขาเองดูอึมครึม ดูแบบ ดูไปเรื่อยๆ ดูมีความนอย มีความกลัว มีความกังวลอะไรเงี้ย ซึ่งเปิ้ลไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไร แต่เขาอาจจะเคยมีปัญหา อ่ะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมา ผิดหวังมา หรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องใดก็ได้ ที่ทำให้เขาไม่มั่นใจ หรือกลัวความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะ เพราะว่าเห็นไหม เหมือนเขาไม่แน่ใจ กลัว มัน มันเป็นความกลัวที่เกินกว่าความเป็นจริงไปเยอะเหมือนกันเนาะ มูเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาคิดเองเออเองในความแบบความกลัว กลัวผิดหวัง กลัวอกหัก กลัวหน้าแตก กลัวความสัมพันธ์มันจะไม่เวิร์ก อะไรเงี้ย มันมีความหวาดระแวงอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถามว่ามันเป็นการ มันเป็นการเหมือนแบบไม่คุยกันแล้วไหม ไม่ เพราะมันก็เหมือนตัดกันไม่ขาดเนาะ เปิ้ลก็มองว่าเออ มันก็จะยังคลุมเครือแบบเนี้ย คุณก็เหมือนแบบ เออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์คืออะไร มันก็ดูแบบมีระยะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูอีหลักอีเหลื่อเหมือนกันเนาะ คือชอบนะ หมายถึงเราก็ชอบเขา แต่ว่าอันเนี้ยเปิ้ลก็มาบอกเนอะว่าเปิ้ลก็เห็นว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน แต่เขาคงไม่แสดงออก คุณอาจจะไม่ได้เห็นเลยแหละ คุณคงเดาไม่ได้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะว่าเขาคุยกับคุณค่ะ แล้วเปิ้ลก็ไม่ได้มองว่าเขาจะคุยอย่างนี้กับคนอื่นด้วยนะ แต่แค่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยหรือว่าทำอะไรให้คุณเห็นเลยว่าเฮ้ย มันแปลว่าเขาชอบเรา มันดูมีความนิ่ง ความแบบคีปลุกมาก อะไรแบบเนี้ย ในความสัมพันธ์เนาะ และยังไงต่อไปคะ มันจะเป็นยังไงต่อไป อือฮึ คุณจะเทเขาเลยไหม ไปที่อื่นต่อดีไหม หรือจะยังไงไหนมาดูหน่อยค่ะ นิ่งค่ะ <laughs> โอ้ The Tower King เหรียญ โอเค เจ็ดไม้ โอเค ตราบใดที่เขาดูไม่สนใจอะไรคุณ คุณก็อาจจะเลือกที่จะแบบ โอเค งั้นพักเบรกละ เพราะเมื่อกี้มันมีภาระความรับผิดชอบเรื่องอื่นๆ อย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ คือเราก็อยากจะแบ่งเวลาให้ความรัก ถ้าเขาสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เราก็โอเค เราก็จะสานสัมพันธ์กับเขาไปด้วย แต่ถ้าเกิดเขาให้เราเป็นคนพยายามเยอะจนเกินไปอะ เปิ้ลก็มองว่าคุณก็ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ ก็ไม่ ไม่ได้ไปพยายามเยอะแล้วกัน ใช้คำนี้คุณก็จะเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องเงินเรื่องงานแทนมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดในเมื่อ อ่ะ เขาไม่คุย งั้นเราก็ไม่คุยก็ได้ แล้วมันก็จะกลายเป็นอยู่ๆก็ dead air เลยค่ะ มันจะต้องมีช่วงที่คุณ separation นะ มันบอกว่าสี่ดาบกับ The Tower อยู่ๆความสัมพันธ์นี้มันก็เงียบ นิ่ง เขาไม่มั่นใจความสัมพันธ์ เขาก็อาจจะเลือกที่จะนิ่ง แล้วลองดูว่าคุณจะทำอะไรต่อไป ในขณะที่คุณก็อาจจะพยายามมาเยอะ จนคุณรู้สึกว่า เออ งั้นฉันไม่พยายามละ เพราะฉันก็มีอย่างอื่นให้ต้องทำ เพราะฉะนั้นฉันก็จะรอดูท่าทีเธอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีภาวะ dead air เกิดขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเขาล่ะ โอ้โห คุณเป็นสี่ดาบ เขาเป็นสี่ เขาเจ็บกว่าคุณอีก โอ้โห ตายแล้วคุณพระคุณเจ้า โอเค พอคุณไม่คุยกับเขาค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะเจ็บมาก คุณเป็นสี่ดาบคือคุณแค่เจ็บนิดๆ นึกออกปะ แต่เขาถึงขั้นสิบดาบเลย แปลว่าการที่คุณไม่คุยกับเขา หรือคุณนิ่งไป คุณไม่ได้สนใจเขาเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บเลย แล้วเขาก็คิดถึงคุณมากค่ะ แบบเออ คิดถึงโมเมนต์การมีความสุขที่ได้คุยกันนู่นนี่นั่น แต่แปลกไหม เพราะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขาพยายามจะคุยอะไรกับคุณเนาะ มันเหมือนเป็นภาวะที่เขารอการทักทายหรือติดต่อจากคุณมากกว่า เออ แต่คนนี้นี่ก็แปลกเนาะ ยายคนนี้นี่ก็แปลกเนาะ คือรอคอยแบบ คือเหมือนเขาเป็นคนที่แบบกลัวอะ เปิ้ลมองว่าเขาอาจจะมีปมมีแผล หรือว่าแบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเหรอ เออ ทำไมมันดูมีความแบบกลัว กลัวการสานสัมพันธ์ กลัวผิดหวัง กลัวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนจะแบบ เหมือนผลักความรับผิดชอบ หรือผลัก action ต่างๆมาให้คุณเนาะ แล้วก็ได้แต่รอค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ว่าเขาเป็นแบบนี้ คือเขาเจ็บปวด แล้วก็คิดถึง แล้วก็รอคอย อยากมี moment ที่มีความสุขกับคุณอีก อะไรแบบเนี้ย เออ นะ แต่ก็พยายามเนี่ย ความพยายามของคุณคือพยายามไปทำงานของคุณใช่ไหม คุณเหนื่อยแล้วคุณไม่อยากพยายามกับความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่เขาก็พยายามจะไม่คิดถึงคุณเหมือนกัน พยายามจะมีความสุขกับตัวเองเหมือนกัน อ้าว แล้วคุณสองคนจะได้ลงเอยกันไหมคะเนี่ย ถ้าต่างคนต่างจะนิ่งแบบนี้ค่ะ จะเป็นยังไงต่อไป เขาจะทักมาไหม หรือคุณจะทักไปไหม หรือมันจะเป็นยังไง อ่ารอบสุดท้ายแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยไหนความสัมพันธ์นี้อะหลังจาก separation แล้วมันจะมีโอกาสวนกลับมาไหมคะไหนขอดูหน่อยนะรอบสุดท้าย มา นี่ไง มาแล้ว แหม รอตั้งนานโอ้ย Emperor Empress โอเคชัดเจนหืมตาบ้าเนี่ยพอมันเนี่ยมันต้องถึงขั้นแบบว่าต้องมีการแบบว่า walk out อะนึกออกว่ามีขั้น walk out มีการแบบว่า separation มีช่วง dead air มีช่วงพักเบรกจนในที่สุดคือไม่ไหวแล้วอะและเขาก็จะมีการติดต่อมาหาคุณค่ะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่คู่เนาะ Emperor กับ Empress คุณสองคนตัดกันไม่ขาดหรอกคุณเป็นคู่ของกันและกัน และพอเขารู้นะว่าแบบเออมันไม่ไหวแล้วเขาคิดถึงช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่เขาได้คุยกับคุณหรือใดๆก็ตาม เขาจะทนไม่ไหวอะค่ะถึงแม้มันจะเป็นรักทางไกลถึงแม้มันจะมีอุปสรรคปัญหาถึงแม้ว่าเขาจะกลัวหน้าแตกหรือใดๆก็ตามเปิ้ลเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณมันจะมีการสานสัมพันธ์และพูดคุยกันคุณก็รอเขาอยู่แล้วเปิ้ลมองว่านะแต่ว่าด้วยความว่าคุณมีหลายอย่างต้องทำเนอะคุณเป็น The Sun อะคุณมีสิ่งที่คุณต้องทำเยอะแยะหน้าที่การงานอะไรของคุณเพราะฉะนั้นคุณก็คงจะไม่ได้มานั่งรอรอรอนับวันรอแต่ความรักซึ่งมันชอบ energy นี้มากนะใครที่เวลามีความรักแล้วเราโฟกัสแต่คนรักนะแบบเออเมื่อไหร่จะติดต่อมานู่นนี่นั่นจนไม่ได้ไปสนใจเรื่องอื่นหรือกิจกรรมส่วนตัวก็แนะนำว่าคุณกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเลยค่ะความรักที่ดีมันจะต้องส่งเสริมให้เราดีขึ้นถ้าความรักเข้ามาแล้วมันทำให้คุณเหมือนแบบไม่สนใจเรื่องอื่นเลยแล้วไปหมกมุ่นกับเรื่องความรักอย่างเดียวจนทำให้คุณน่ะเหมือนไม่มีอะไรดีในเรื่องอื่นๆเลยหรือว่าไม่ได้พัฒนาตัวเองอะเปิ้ลก็มองว่าเป็นความรักที่ไม่ดีเนาะแต่พลังงานอันเนี้ยเปิ้ลมองว่าคุณก็เออก็แบบไม่ทักมาก็เสียใจแหละแต่ก็อาไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตของคุณไปในขณะที่เขาอะทนความเจ็บปวดความคิดถึงการคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณให้กับเขาเนี่ย ไม่ได้เขาต้องเป็นคนกลับมาหาคุณเองเขาต้องเดินทางมาหาคุณค่ะเปิ้ลมองว่ารักครั้งนี้มีโอกาสเป็นรักทางไกลจริงๆเพราะว่าการติดต่อสื่อสารของคุณส่วนใหญ่มันเกิดจากการออนไลน์เนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันคือบางคนอ่ะอาจจะอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่ใกล้กันก็ได้แต่มันก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรือไม่ค่อยได้คุยกันทางแบบว่าทางแบบเผชิญหน้าเนอะแบบ face to face อะมันจะเป็นการออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะและยังไงคะ ฝั่งเขา Hermit หนึ่งไม้ เก้าถ้วยโอเคเขาคงคิดสละตะได้แล้วนะ กว่าจะหลบไปคิดกว่าจะตัดสินใจได้ว่าโอเคเขาพร้อมหรือยังที่เขาจะเริ่มต้นใหม่เขาพร้อมหรือยังที่เขาจะมีความสุขกับแบบปัจจุบันเนาะคือไม่ไปคิดและเรื่องอดงอดีตที่เขาเคยผิดหวังเสียใจมาหรือเคยมีอะไรมาก็ตามที่มันเป็นแผลเป็นปมของเขาอะเนาะเขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วเพราะว่าคุณคือความสุขของเขานะมันมองว่าคุณสองคนเป็นคู่กันเพราะฉะนั้น รักทางไกลยังไงมันก็ไม่แพ้ความรู้สึกที่คุณมีให้กันค่ะเปิ้ลมองว่านั่นแหละสุดท้ายปลายทางแล้วถ้าเขาคิดได้ถ้าดวงอันนี้หรือว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะถ้าตอนนี้คุณอยู่ในช่วง separation ห่างหายกันไปแต่ตอนตอนเงียบกันไปอ่ะมันไม่ได้ทะเลาะกันนะนึกออกปะมันเหมือนกับว่าเออความสัมพันธ์มันดูคลุมเครือมันดูงงมันดูพัฒนาไม่ได้คุณก็เลยเหมือนไปโฟกัสเรื่องอื่นนึกออกไหมแล้วเขาก็รอคุณทักไปแล้วคุณก็ไม่ทักไปมันก็เหมือนกับอยู่ๆก็ dead air กันไปมันไม่ใช่พลังงานของการทะเลาะกันนะอยู่ๆมันก็เงียบกันไปแล้วพอเงียบไปนาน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 เข้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาดูช้าเขามี Hermit เขามีเหรียญเยอะแยะเลยเปิ้ลมองว่าเขาและเขามีปมด้วย เพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าอะถ้าใครอยู่ช่วง separation แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันอาจจะต้องใช้เวลาในการรอคอยจนเขาบ่มออกคิดออกตัดตรัสรู้อะไรของเขาเนอะจนเขาออกมาจากถ้ำของเขาว่าเออพร้อมแล้วพร้อมจะมีความสัมพันธ์ละแล้วพอเขาคิดว่าเขาพร้อมจะมีความสัมพันธ์คนคนนั้นที่เขาจะสานสัมพันธ์ด้วยคือคุณค่ะเพราะว่าเป็น Emperor กับ Empress ไม่มีใครคู่ควรกับเขาเท่าคุณแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ดูเหมาะสมเข้าใจคือมันมีความต่างเนาะแต่มันก็มีความเหมือนกันในความสัมพันธ์ของคุณสองคนค่ะและความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มต้นขึ้นได้ในที่สุดไพ่อันเนี้ยมันจบแค่ story ว่าจากที่แบบคุยคุยกันคุยคุยมามามาหายหายอะไรอย่างงี้เนาะสุดท้ายมันจะมาจบตรงที่ว่าคุณสองคนตัดสินใจที่จะเริ่มต้นเดินไปในเส้นทางร่วมกันค่ะเพราะฉะนั้นมันมีการมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เนาะอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องไปดู อี พี อื่นต่อแต่ว่าวันนี้มันจบแค่ว่าโอเคเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะออกมาจากถ้ำของเขาเพื่อมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณและคุณก็รอเขาอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันก็จะได้เริ่มต้นขึ้นนะคะโอเคพลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่า จะถูกใจกันเนอะใครตรงกับ อี พี นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใครชอบจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลมีกำลังใจในการทำ อี พี ถัดๆไปก็ยินดีมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ